ฝั่งไหนเดี๋ยวก่อน
เจ๊ให้ออกมาดีๆเลย
ฝั่งนี้นะ
เป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม
ไม่คิดถึงเลย
คิดถึงทุกคนครับ
เสียงกลับมาเนี่ยครับ
ยังไม่มาเลย
ไม่มาเลยใช่ไหม
หมอบอกว่าให้พักเสียงหน่อยนะ
วันนี้มาประชุมอะไรบ้างครับพี่ทิมครับ
ก็มีประชุมพรรคธรรมดาก็เห็นว่าเขางดประชุมกันแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็คงต้องเตรียมงานลงพื้นที่อย่างที่ได้ประกาศไว้ที่ภาคตะวันออกก็จะเร่ง ทำงานแล้วก็พยายามที่จะช่วยสสใหม่ใช้ประเด็นในการยื่นญัตติเข้าสภาหรือว่าใช้เวลาในสภาให้เป็นประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
ก็คงจะทำอะไรแทนไม่ได้แต่ว่าพอเราลงไปแล้วได้ฟังเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยแล้วก็คงจะใช้สภาให้เป็นประโยชน์ก็คงจะ
คิดว่าการเลื่อนโหวตนายกเนี่ยเป็นผลดีมีความหวังเพิ่มไหมครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยก็เห็นว่ามันมีการเลื่อนทั้งวิปก็ไม่มีประชุมนะแล้วก็
ครับ
นายกก็ยังไม่มีประชุมแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับประชาชนให้มากอยู่กับพื้นที่ให้มากก็จะลองฟังกับเพื่อนๆที่เขามาประชุมกันในวันนี้ว่าเขาอยากให้ผมไปที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็จะได้ลงไปช่วยเพราะว่าก็มีสสหน้าใหม่เก่งๆหลายคนที่อยาก จะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็จะเอาประสบการณ์มาช่วยเขาตอนนี้พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอ
พี่ ทิมค่ะใน
คือการเมืองมันยังไม่ชัดเจน
ครับ
แต่ความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการแก้ไขนะ
คิดว่าการยกเลิกประชุมด่วน8พรรควันนี้ครับถือว่าเพื่อไทยก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ด้วยไหมฮะหรือว่ายังไง
ผมได้ยินมา 2-3 เหตุผลไงก็เลยยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเป็นเรื่อง
ครับ
ที่เป็นเหตุผลอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าก็ได้ยินท่านวันนอร์บอกว่ามีเหตุการณ์ว่าอยากจะขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะงดประชุมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า
ครับ
เรื่องที่จริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะถามว่าจะถามรองหัวหน้าจ้อนหน่อยว่าตกลงแล้วเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็ตกลง272จะได้เข้าไหมแต่ว่าตอนแรกนึกว่าถ้าเลื่อนไปแล้วตามหลักแล้วถ้าเราขอให้272ขึ้นมาจะได้ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นว่าถ้างดทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่มีแม้กระทั่งประชุมวิปหมดเลยก็คงยังไม่ได้เกี่ยวข้องก็คงจะต้องฟังอีกต่อไปว่าเป็นยังไง
ครับ
วันที่ 7ไม่มีประชุมแล้วอะค่ะ
ทราบครับก็อย่างที่บอกแต่ว่าเหตุผลไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ครับ
ก็คงมีหลายเหตุผลแหละ ครับ
พี่ทิมค่ะวันพรุ่งนี้เห็นว่าทางผู้ตรวจการเขาจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความวินิจฉัยเรื่องข้อบังคับที่
อ๋อ
41ตรงนี้มองยังไงบ้าง
ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามรายละเอียดเลยครับ
ส่งแล้วไหม ส่งแล้วเนี่ย
ก็คงเป็นหน้าที่ของแต่ละภาคส่วนที่จะทำให้ บ้านเมืองไปต่อได้ก็คงจะประมาณนั้น
โอเคขอบคุณมากครับพี่
เหนื่อยกันไหมเนี่ยวิ่งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นี่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่คราวหน้าจะได้เข้าได้ให้ไม่ต้องวิ่งขึ้นมาเพราะว่าโหเหงื่อแตก
คราวหน้าขอให้
คิดถึง
โอเคขอบคุณมากครับ
ทุกคนคิดถึงทุกคน
อย่าลืมกินน้ำขิงนะครับ
ได้
<laughs> เสียงไม่ไหวแล้ว
หมอบอกให้พักเสียงหน่อย
โอเคขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ หมอให้ยามากินอยู่แต่ว่าถ้ายังไม่หายก็อาจจะฉีดก็อาจจะไม่หายก็อาจจะต้อง
มาอยู่ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ